เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมมิ่งทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Cougar Game ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับในเกม GTA V Online กันนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยเราจะมาแต่ง รถที่มันเหมือนกับรถ นั่นแหละครับ รถอะไรก็ไม่รู้ คาซูเปอร์ด้วย เสียงนี่แบบแทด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 มากอะคุณผู้ชม มันคือ Benefactor แอล เอ็ม แปดสิบเจ็ด
Hey, so, uh, I know you been there already, but Pooh just called and said I can come through and get a tour of Dre's studio as a thank you for what we did for him.
คันนี้แรงจริง คันนี้แรงจริงนะ
ไอ้เหี้ยสองเสา
อ๋อผมลืมบอกไปในในเซิร์ฟเวอร์นี้มีเพื่อนผมไอ้พงมันอยู่ด้วยนะครับ พงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ ไอ้พงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
เรื่องผมดู cutscene อะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย cutscene แฟรงกินเนี่ย ตามหาลงรถไม่เข้า cutscene เฉยเลย <laughs> สนชิบหายเลย
มึงเนี่ยนะ
ก็มันหาเลยแบบไม่เจอก็เลยตามขับตามหาแม่งเห็นชื่อมันคล้ายๆกันเลยเดินเข้า
มันเป็นเบนซ์อะไรวะเนี่ย ผมเข้าข้องใจมากเลย
มันเป็นตัวแข่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอดูสีมันก่อน เอาละ secondary เหมือนเดิมครับ สีขาว อ่า สีฟ้าก็ได้ โอ้โห มียี่สิบสามอันน้อยกว่า ลัมบาร์ตี้เมื่อกี้นี้น้อย โอเค ท่อ ท่อว่ายังไง ท่อ twin chrome twin carbon ท่อเดียว บิเบลเลอร์เทิม โอ้โห นี่มันท่อน้ำดับเพลิงบ่เนี่ย ท่อใส่ดับเพลิงบ่วะ ใหญ่แท้ ท่อรูปไข่ คราวนี้แบบฝัง ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อันนี้คือท่อเปลือย อันนี้คือฝัง ฝังติดกับรถเลย อ่าแน่นอน ผมเอารูปไข่ กันชนหน้า อ๋อ เปิด ฝากระโปรงทำไม เอามีพัดลมหรือว่ามีสเปรย์น้ำอะไรอย่างเงี้ยอินเตอร์ พัดลมแล้วกัน twin fan twin fan สิบหกวาล์ว hood clean clean competition มีรู มีรูทำไม เอ็น นาก้าเว้น นาก้าคอมพิวชั่น อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นไฟฉาย ไม่ใช่ มันคือท่อท่อดูดอากาศ เออ ผมใส่อันนี้แล้วกันครับคุณผู้ชม ไม่รู้มันคืออะไร แต่ใส่ละ ต่างกันตรงไหนวะเนี่ย ใส่ไปเลย แต่ไฟ ไม่เปลี่ยนลายพราง แล้ว เอ้ย กดผิด อ่ะ เอาเบอร์อะไรดี ในเมื่อเป็นตัวแข่ง
อ๋อถ้าในเมื่อมาแนวนี้ได้งั้นงั้นก็เอาแนวนี้แหละ
ผมเอาเอาลายนี้แล้วกัน ในมันมาทางนี้แล้ว กระจก ฮะ มัดกาด มัดกาดที่ไม่ใช่มัดตาด อ่ะ ใส่ ไม่ใส่ไปทำไม ไม่ต้องใส่ไปกัน สันทิพย์ สัน สันทิพย์ เอา ใส่ไปก่อน สเกิร์ต คลีน ดีฟ อ่ะ ดีฟแล้วกัน splitter อีกแล้วเลย Primary Secondary Splitter อ่ะ มีบีมโบยึดเนี่ย ต้องยึด ต้องยึดสลิงแล้วอ่ะ อ่ะ คาร์บอน คอมพีท สไปเลอร์ อันบักเอฟเลย Primary Stock Secondary Carbon Street Red ทำไมมันเยอะจังเนี่ย Alternative ประมาณนี้ Curve มันจะโค้งๆหน่อย Back Lip Curve เออ เอาเข้าไป Competition เอา
ไอ้เชี่ยแต่งแล้วจอด <laughs>
เอาโหลดสุด เกียร์สุด เทอร์โบสุด แล้วล้อมึงเปลี่ยนปะ
อันไหนอ่ะ
คันเบนซ์ประหลาดประหลาดเนี่ย เบนซ์อะไรวะ อยากรู้หายเลย
มันเป็นตัวแข่งตัวแข่งยุคไหนก็ไม่รู้ไอ้เชี่ยนี่ท่อหรือลำโพงวะเนี่ย
ผมผมไม่เปลี่ยนล้อแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมไม่รู้มันคืออะไร
เปลี่ยนแล้วกันท่อออกข้างด้วยแหละอุ้ยอินเตอร์คูลเลอร์ มอเตอร์ไอ twin twin fan ดิพัดลมคู่อันล่างคืออะไรไม่รู้
อันล่างเป็นไอ้นี่ สเปรย์ฉีดน้ำ
ท่อ เออมีอันนี้อันนี้
เป็นเหมือนแบบพ่นละอองน้ำอะไรเงี้ย ผมว่าเบรกมันหนึบมากยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชม รู้สึกได้ว่าเบรกมันหนึบ เดี๋ยว อี พี นี้ แต่งเสร็จ แต่งเสร็จอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวแถมให้อีกคันหนึ่ง สี่ประตู ออดี้
ผิดหวังมากกันนั้น
อ้าว มึงไอ้นั่นแล้วเหรอ
แต่งเรียบร้อยแล้วโคตรผิดหวังเลยลองแต่งดูอะ
มันเป็น ออดี้ ที่เป็นรถไฟฟ้า มันชื่อรุ่นว่าอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นรถไฟฟ้าก็จริงไงแต่ไม่ใส่ใส่เกราะกันกระสุน มี missile ให้ด้วย
ฮะ
อ้าวลองแต่งดูดิ โคตรผิดหวังเลยบอกเลย
คุณผู้ชม ในเมื่อผมบอกว่าน่าผิดหวัง แต่เราซื้อมาแล้ว ฉะนั้นก็ลองอย่าให้เสีย คาดว่าคงจะได้ขายทิ้งเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ ไม่ใส่เกาะให้มันเปลืองตังค์ครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนสีก่อน กันชนหน้า แบบมีสี สีขาว สีคาร์บอน คือรถมันแรงไหมวะ กูถามแค่เนี้ย
ยังไม่ได้เอาไปขับเลยแต่งเสร็จก็จอดอะ
<laughs> ดูทรงแล้ว เห็นเห็นเห็นแววเห็นแวว อ่ะ แต่งให้มันดูเหมือนมันจะแรงแล้วกันเผื่อมันจะแรง แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะแรง ก็ไม่แรงแหละดู top speed แล้วแค่แค่นี้เอง ตัวลายพรางกัน พรางลายธงชาติเยอรมัน ใส่แม่ง หลังคา secondary คาขาว วอเทค อ๋อมีกล่องด้วยกล่องเก็บของ เก็บอะไรได้วะอยากรู้ สเกิร์ต อ่ามึงมาขั้นนี้แล้วไปให้สุดไปให้สุด โทน สตรีท ดิฟ โทน สตรีท ดิฟ อะไร เลส จี ที ไฮเลเวล อินดูรันเลเซอร์
อุ้ยขับสีด้วยว่ะ แต่ล้อทะลุซุ้มอ่ะ
อะไรครับสี่
ช่างมันเถอะ
สตรีท ก็สตรีทอะ สตรีทก็คือสตรีทอะ
แล้วผมแต่งรีโมทคอนโทรลมาแม่งมันมันควบคุมอะไรวะ
ไม่เคยเล่นเหรอ
มันมันเป็นยังไงอะ
มันเอารถไปนี่ได้บังคับได้โดยใช้รีโมท แล้วมันจะ
ทำไง
แล้วตัวมึงจะเป็นอมตะ จนกว่ารถจะพัง
ทำไงวะน่ะ
วิววินโดว์ ใส่ยางกันกระสุนละโอเค เออเฮ้ย ผมต้องเปลี่ยนสีรถก่อนนี่หว่าคุณผู้ชม อืม สีนี้ไปเลย ว่ามันก็ไหลพาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ มึงวิ่งเข้าไปในตัว F ใช่ไหม
ใช่
ใช่แน่ๆ
ตรงนี้ธุรกิจอะไรนะ
ตรงไหน ธุรกิจใหม่ เนื่องจากเราไม่ได้ใส่เกราะเมื่อกี้นี้ <laughs> เราก็เลยต้องมาใส่กันที่นี่นะครับคุณผู้ชม ใส่ Armor Plate คีมานิเทค ใส่ระเบิดลื่น ไหนว่าไหนใส่ไปอาวุธของมึงไม่เห็นมีเลย
เราเห็นมันเขียนว่า missile
Missile jamming ไอ้เหี้ยการล็อกเป้าเถอะ ไหนออกจากออกจากที่นั่นยังเนี้ย
อะไรอะ
นี่มึงแล้วมึงใส่อะไรไปรีโมทเหรอ
ใช่ใส่รีโมท อันนี้คือของผมไม่สุดทุกอันอะ
อ่ะมึงอยากรู้ว่า missile jamming มันเป็นยังไงใช่ไหม อ้าวไม่ได้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องตั้งให้มันยิงเพื่อนได้ก่อน Everyone อ่ะมึงขับขับออกไปดิ เกะกะไอ้เหี้ย เนี่ยรถมึงติดติดติดแล้วอ่ะมึงเอาลองมึงตั้งเป็น everyone เลยแล้วมึงเอา missile มายิงใส่กูดิ ล็อกเป้าไม่ต้องยิงนะ
Everyone เหรอมันตั้งตรงไหนวะเนี่ย
กด M ดิ M แล้วก็ Player Target Priority อ่ะ ตั้งเป็น everyone
อ่ะฮะ
แล้วเอา อาร์ พี จี แบบแบบแบบล็อกเป้าเล็งมาที่รถกูดิ เล็งได้ปะ
เดี๋ยวคันอื่นล็อกโอเคล็อกชาวบ้านล็อกล็อกขึ้นซิขึ้นรถก่อน
ล็อกล็อกอยู่เหรอ อ่ะล็อกยัง
เออเดี๋ยวมันไม่ล็อก เฮ้ยเจ๋งเดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน เฮ้ย
กดอะไรอะ E เหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ระเบิดลื่น
อ๋อเรากลับมา
ระเบิดลื่นปื๊ดลื่นลื่นปื๊ด
โอ้ โอ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ย ได้อยู่นะ แต่เบรกไม่ค่อยจะอยู่เลยวะเฮ้ย มันอยู่หัวข้อไหนนะ
อีมานิ อีมานิเทค
ในร้านนี้ไม่มีให้แต่งหรือไงวะทำไมผมหาไม่เจอ
อีมันนี่เทคต้องมาแต่งในไอ้นี่เว้ย ในตึกไอ้นี่มึงซื้อตึกที่เดียวกูป่ะ
ไม่รู้ว่าตัวไอ้คันนี้ผมไปแต่งในตึกนั้นนะตึกแฟรงเก้นอะ
เออต้องมาแต่งในตึกฟังกินถึงจะมี อีมันนี่เทคมีในตึกแฟรงกินเท่านั้น วิ่งวิ่งกลับไปใหม่เลยมึง
What brings you in today?
โอเค คอนเซปต์คันนี้จะเป็นรถ วี ไอ พี ครับ
That should do the trick.
เปลี่ยนสีฮะ เอาล่ะแล้วก็ขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part แข่ง part test รถสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ